ขีดเส้นปิดด่าน 100 ปี กัมพูชาท้าตัดสินใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยืนยันไม่ปล่อยเชลยศึก 18 ราย ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ออกมาสรุปสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาอย่างชัดเจน และเต็มไปด้วยความมั่นใจ หลังจากที่สมเด็จฮุน เซนประธานวุฒิสภากัมพูชาออกมาระบุว่า หากไทยอยากจะปิดด่าน 100 ปีก็ทำไปว่า ซึ่งคำพูดนี้สร้างความตึงเครียดและความสงสัยในสังคมไทยอย่างมาก แต่พลเอกณัฐพลกล่าวว่า คำพูดของฮุน เซนเป็นเหมือนการตัดสินใจให้ไทย ไม่ต้องคุยเรื่องเปิดด่านอีกต่อไป และนี่คือสิ่งที่ประชาชนคนไทยต้องการ แต่ที่น่าสนใจคือพลเอกณัฐพลยังยืนยันตำแหน่งไม่ปล่อยตัว 18 เชลยศึกทหารกัมพูชา ซึ่งอาจจะเป็นจุดที่สร้างการโต้แย้งได้ เพราะเขากล่าวว่าการไม่ปล่อยตัวเชลยศึกเป็นเพื่อสร้างสัญลักษณ์ว่ากัมพูชายังไม่แสดงความสิ้นสุดการเป็นปรปักษ์และนี่ไม่ใช่การต่อรองแต่เป็นการดำเนินการตามกฎหมาย และหลักการ ซึ่งจุดนี้อาจจะทำให้บางคนเห็นว่าเป็นการยืดหย่อน หรือไม่ยืดหย่อน ในการแก้ปัญหาแต่ที่จริงแล้ว การดำเนินการตามกฎหมาย และหลักการเป็นวิธีที่ช่วยให้ปัญหานี้สามารถแก้ไขได้อย่างยั่งยืนและเป็นธรรม นอกจากนี้พลเอกณัฐพลยังเปิดเผยว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิด 13 พื้นที่ยังคงดำเนินการต่อไปแม้จะไม่ได้กำหนดเวลาแต่จะเร่งรัดดำเนินการโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชน และทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งในแต่ละพื้นที่จะดำเนินการเอง เพราะกัมพูชายังไม่ตอบรับตรงนี้และฝ่ายกัมพูชาอยากให้รอแต่ไทยไม่สามารถรอได้ต่อไป เพราะทหารไทยสูญเสียขาไปถึง 7 ขา ดังนั้นไทยต้องทำเองและทำฝ่ายเดียว พร้อมขอประชาชนไม่ต้องกังวลใจ ถ้ากัมพูชายังไม่เก็บทุ่นระเบิดไทย ก็ต้องเก็บในพื้นที่ของเรา และนี่คือส่วนที่สร้างความถกเถียง พลเอกณัฐพลยังตอบคำถามเกี่ยวกับคำพูดของฮุน เซนว่า หากไทยอยากจะปิดด่าน 100 ปีก็ทำไปว่า โดยกล่าวว่าสื่อมวลชนคงคิดได้ว่าหมายความว่าอย่างไรฝากไปดูรายละเอียด ในปฏิญญา Joint Declaration ให้ดี ซึ่งมีการให้งดการยั่วยุ และต้องแสดงความมุ่งมั่นที่จะไปสู่สันติภาพ ซึ่งการที่กัมพูชาพูดแบบนั้นเป็นการมุ่งมั่นหรือไม่นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจ และอาจจะสร้างการโต้แย้งได้เพราะมุมมองของแต่ละฝ่ายอาจจะแตกต่างกัน คุณคิดยังไง คุณเห็นด้วยกับการไม่ปล่อยตัวเชลยศึก 18 รายหรือไม่ หรือคุณคิดว่าไทยควรปล่อยตัวเชลยศึกเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับกัมพูชา มาเปิดประเด็นนี้กันในส่วนความคิดเห็น